ก้างจะได้กรอบๆ กินไปจะได้ไม่มีก้าง ฉันไหน รู้ฉันดีกว่า ความรักจะเป็นยังไง
ไอ้นั่นอะไม่เอาออก
ฮะ อะไรอะ
ที่ขูดอะเอาออกก่อนสิ เดี๋ยวก็มีดสับไปโดนหรอก
ขูด ไอ้นั่นเดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะมาทำปลาให้ดูใหม่ ขอบคุณครับผม แยกไข่ไว้ทำต้มเค็มดีไหม
ดีดี
ส่วนตัวปลาตะเพียนก็เอาไว้ทำลาบ อุ้ย ไข่วะ อย่าให้ไข่มันแตก นี่บีมันเนี่ย ขี้มันเยอะ ส่วนไข่ก็แยกไว้ทำต้มเค็มหวานอีกที
ไม่มีไข่
ฮะ
ไม่มีไข่
นี่ ยายเขาบอกว่ามีอ้วน
ไม่มีอะดิ
เนี่ยบีมันเนี่ย
ดีมัน แตกแล้วมันน่ะเขียวปี๋เลยน่ะ ขมแน่
ขมตัวปลาตะเพียน โอ้โห ระเบิด นี่ระเบิด ส่วนไข่ก็แยกไว้ทำต้มเค็มหวานอีกที ตัวปลามันมีไหน ฉันทำให้เธอสุดสายตาไป อันนั้นส่วนปลาบึกปลาวาฬยังหาไม่ได้
ระวังมือนะ
ต้องเอาปลาตะเพียนไปดูก่อนก็แล้วกัน อนนท์ต้องเอาปลาตะเพียนไปดูก่อน ปลาบึก ปลาตะเพียน ต้องเอาปลาตะเพียนไปดูก่อน ถ้าปลาบึกกับปลาวาฬยังหาไม่ได้ เอาปลาตะเพียนไปดูก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะมาทำปลาให้ดูใหม่ ขอบคุณ